เอาละหน่วยกล้าตาย
มันไม่มีกับดักนะระวัง
โดดสิคะ
ฮะ โอ้ฉลับได้
เออ โดนกับดักหมีเขาแล้วไง
เมอร์ซี่แล้ว
เออ
อ้า
I found the teleporter.
60 seconds remaining.
Enemy turret ahead!
I will protect the innocent.
Enemy teleporter destroyed!
อืม
30 seconds remaining. 10 seconds remaining.
Enemy turret down. No one can hide from my
โอ้ เราจะตายได้
โอ้โหพลิกล็อก
โอ้โห4 นาที
A captured.
ป่ะ
Commence attack on objective B.
ไม่รู้อะไร ตกจองไปละ อือหือ
I'm back in the fight!
True self is without form. Enemy teleporter located.
เดี๋ยวรอทีมอยู่หลังกำแพง
Darkness falls.
ท่าจังแบบนี้แบบรุนแรงเหลือเกิน
พร้อมแล้วพุ่งไปเลยนะ
ชมพูชมพูอ้อมหลัง
Enemy turret's not gonna bother us anymore. Now we'll show them. Enemy turret ahead!
ป้อมพัง
Enemy turret destroyed. No one can hide from my sight.
โอ้ชิต
Bask in the shadow of doubt.
เหมยจะตายแล้วอ่ะ
Lies in our
โอเคป้อมไปแล้วเหมือนกัน
Enemy turret destroyed. I'm back in the fight.
Experience tranquility. I am on fire. But an extinguisher is not required.
อืม โอ้ยจุ๊บ อืม
เกือบไหมอ่ะเมื่อกี้
Remaining.
ใครมีเอาติบ้าง
The cycle begins anew.
เดี๋ยว รอวานอนเข้าไป
มือ46ปีอะ
ได้วายเข้าไปเลยนะได้วายเข้าไปเลยเลยเลย
ถ้ามันโก้บ่อยจัง
No one can hide from my sight.
ไปเดี๋ยวมีอันตีแล้วรอเข้าไปเลย
ไม่ทันเลยดิ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเพราะว่ามีอันตีดีว่าแล้ว โอ้โห นี่แหละนี่แหละ
เอาไป
Experience tranquility.
เจทอมตายแล้ว ว้า
Yeah.
ว overtime ทั้งสองที่อะ
นี่แหละ จะทำไม
Play of the game.
น่า
อ่าอย่างเยอะอะ
วินาทีถล่มป้อม โอ้โห อย่างไว